สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถสวยนะคะ ที่มารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางนะคะ พบกันนะคะกับพี่ปาแล้วก็พี่เมย์นะคะ ที่มารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางค่ะ วันนี้รถที่เราจะมานำเสนอกับคุณลูกค้านะคะ ก็เป็น Isuzu D-Max All New นะคะ ด้านหลังเราเลยนะคะ มาในโทนสีดำดุเลยนะคะ พี่เมย์ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมรถกันเลยค่ะ
ค่ะ
รถที่ปาจะนำเสนอกับคุณลูกค้าวันนี้นะคะ ก็เป็น Isuzu D-Max นะคะ All New ตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ปี 2014 เลยค่ะ มาในโทนสีดำดุแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เรามาดูไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็น 2 ดวงกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้านล่างนะคะ มี Super Daylight มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขามี Super Daylight มาให้ด้วย มาดูด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าสีดำค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Isuzu นะคะ อยู่ตรงกลางเป็นสีโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นไปแบบนี้เลยนะคะ ดวงไฟนะคะ แล้วก็ Super Daylight ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสวยมากๆนะคะ มันทำให้แบบมันเข้ากันกับรูปร่างของรถมากๆนะคะ รูปทรงของรถมากๆเลยนะคะสำหรับ Isuzu คันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะปาจะให้เป็นล้อเดิมนะคะ เป็นแม็กของ Isuzu ไปแบบนี้เลยนะคะ ยางเป็นยางขอบ 16 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ให้เป็นแม็กเดิมๆของ Isuzu ไปเลยค่ะ มาดูกันที่ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ คุณลูกค้าคะไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ จะติดอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลย ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะสำหรับกระจกนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ตรงประตูนะคะก็จะมีตัวคำว่า Space Cab นะคะ ตรงประตูจะมีคำว่า Space Cab ส่วนมือจับนะคะ คุณลูกค้าขามือจับจะเป็นมือจับที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มนะคะปาติดฟิล์มมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยทึบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ร้อนนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะคะ มาดูด้านข้างนะคะสำหรับสีนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นสีเดิม มาดูด้านหลังต่อจ้ะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ด้านหลังมือจับตรงฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทั้งหมดเลยจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ทั้งหมดค่อนข้างที่จะเป็นสีดำจะเป็นโครเมียมก็เฉพาะที่เป็นตัวหนังสือนะคะ หรือสัญลักษณ์ของ Isuzu เท่านั้นนะคะ Isuzu D-Max นะคะ ตัว Z นะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมเท่านั้นนะคะ รถของมารวยมอเตอร์นะคะ อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่แม่แรงบล็อกขันล้อนะคะ มีให้นะคะ คุณลูกค้าขามีให้ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะคันใดที่สนใจนะคะ ก็ ตัวนี้ ฟรีดูแลหลังการขายนะคะ นานสูงสุดถึง 3 เดือนนะคะ ฟรีค่าภาษีพรบนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องเตรียมเงินมาเลยนะคะ เพียงแค่ นะคะ คุณลูกค้ากำเอกสารมานะคะ ขอให้บอกนะคะว่าอาชีพอะไรนะคะ อาชีพออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่รับเป็นเงินสดนะคะ หรือว่าจะเป็นทำไร่ทำนานะคะ ค้าขายนะคะ ขายส้มตำไก่ย่างนะคะ มุงแฝกอยู่ข้างทางแบบนี้นะคะ หรือขายลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ คุณลูกค้าคะสามารถออกรถกับทางมารวยมอเตอร์ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ รถของเรานะคะ พร้อมดูแลหลังการขายนานสูงสุดถึง 3 เดือนด้วยนะคะ มีธนาคารรองรับมากกว่า 10 ธนาคารนะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปรับชมกันที่ด้านในต่อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันที่ด้านในต่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวAll New นะคะ Cab Z เนาะตัวนี้นะคะด้านในนะคะจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีเบจนะคะเบาะด้านหน้านะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะสีเบจนะคะของเรานะคะจะซักเบาะซักพรมนะคะทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะคะแบบนี้เลยนะคะทุกคันนะคะ ด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ นะคะภายในก็จะสวยนะคะสะอาดนะคะเพราะว่าของเรานะคะเน้นความสะอาดให้ลูกค้านะคะ มาดูกันที่เครื่องเสียงบ้างนะคะตัวนี้เครื่องเสียงนะคะสามารถเล่น CD นะคะ MP3 ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีช่องเสียบ USB ด้วยนะคะตัวนี้นะคะส่วนแอร์นะคะตัวนี้จะเป็นแอร์ปรับ manual นะคะเราสามารถปรับระดับได้ที่ด้านนี้ได้เลยนะคะเกียร์นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะหรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะก็จะมาใน 5 เกียร์นะคะแล้วก็ 1 เกียร์ถอยหลังนะคะแบบนี้เลยนะคะภายในก็จะประมาณนี้นะคะแล้วของเรานะคะจะมีการ เช็คนะคะ ถ่ายเนาะ ของเหลวนะคะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะเฟืองท้ายนะคะแล้วเราก็จะมีใบเช็คระยะแบบนี้นะคะให้ลูกค้าทุกคันนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่ามาซื้อรถกลับมารวยนะคะ รถมีคุณภาพแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเช็คระยะหรือว่า เช็คแอร์เช็คเครื่องนะคะแล้วก็ เช็คของเหลวเนาะนะคะเช็คระบบไฟนะคะทุกอย่างนะคะก่อนออกมาตั้งขายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์นะคะอยู่แสนกว่าโลเท่านั้นนะคะรถปี 14 วิ่งแสนกว่าโลถือว่าวิ่งไม่เยอะนะคะ 110,000 กว่าโลนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับกระจกนะคะตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะทั้งคันเนาะตัวนี้นะคะสามารถปรับขึ้นลงนะคะได้ที่ด้านนี้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันที่ห้องเครื่องต่อเลยนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น All New นะคะปี 14 แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีระบบเบรก ABS ไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะ Turbo Intercooler นะคะ ตัวนี้นะคะห้องเครื่องเขานะคะ สะอาดสวยงามนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็เดิมๆด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะของเรานะคะมีแผ่นเพจครบนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็เรียบร้อยดีนะคะนี่นะคะ แล้วก็ สัญลักษณ์นะคะที่ ออกจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ อยู่ครบเลยนะคะคันนี้นะคะค่อนข้างเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆเลยนะคะ เราให้ลูกค้าเห็นแบบนี้เลยนะคะ ว่าของเรานะคะสดนะคะ สดแน่นอนนะคะรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาหาเราได้นะคะ ที่มารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางนะคะ มาทดลองขับกันได้นะคะ
และสำหรับ Isuzu D-Max All New คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ ตัว Z Super Daylight นะคะ ปี 2014 โทนสีดำแบบนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 488,000 บาทนะคะ ส่งค่างวดเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาหาปากับพี่เมย์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0819737766 นะคะ เบอร์พี่เมย์ค่ะ 0898566262 นะคะ รถคันนี้นะคะสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ท่านใดที่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีพรบนะคะ แล้วก็ฟรีดูแลค่าบริการหลังการขายนะคะ นานสูงสุดถึง 3 เดือนด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอจบการรีวิวรถสวยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ